การสร้างตัวตนให้เป็นที่รู้จักให้เป็นที่จดจำและเห็นและอ๋อทันทีคือการสร้างความน่าเชื่อถือของคนคนนั้นครับในรูปแบบที่เขาได้สร้างเอาไว้พูดง่ายๆถ้าวันนี้ผมมาบอกในเรื่องของการเป็นพิธีกรผมเชื่อว่า ส่วนใหญ่ เชื่อ แต่ถ้าวันนี้ผมมาบอกในเรื่องของการ ทำอาหารจานหนึ่ง คนไม่เชื่อครับเพราะนี่ไม่ใช่ภาพที่ผมสร้างตัวตนเอาไว้และเปรียบกับคนที่ยังไม่เคยสร้างตัวตนในโลกออนไลน์มาก่อนนะครับ การที่คุณจะพูดอะไรอ่ะพูดง่ายๆมันเหมือนแบบวอลลุ่มของคุณมันเบามากเลยมันถูกรีจนแทบจะไม่ได้ยินเลยอ่ะแต่ถ้าคุณสามารถทำตัวเป็นมืออาชีพจริงๆจนคุณได้รับความน่าเชื่อถือจนคุณเป็นที่รู้จักหรือมีตัวตนแล้วครับไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่เสียงของคุณ มันจะดังขึ้น มันจะดังขึ้นยิ่งผลลัพธ์ของคุณมากขึ้นยิ่งความฉลาดยิ่งความรู้ของคุณมีมากขึ้นในตัวตนที่คุณสร้างเอาไว้ครับเสียงของคุณมันก็จะดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆและนี่แหละครับคือการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ของคุณเพราะมันคือความน่าเชื่อถือของคุณนั่นเอง